โหเดี๋ยวเมื่อกี้เราใส่นี้จริงๆมีช่องลับอยู่นี่อีกอันหนึ่งพี่เมื่อกี้ไม่ได้ใส่
อะ อืม
เห็นใบแค่นี้พี่จุของได้อย่างเยอะเลย
อืมมีอะไรบ้างครับพี่โดม
ตัวแรกเลยช่องแรกใส่แว่นตามาครับพี่ ช่องที่ 2 มีน้องมือถือของเรามา ช่องที่ 3 นะครับ ช่องใหญ่ของเรานะครับ ผมมีในส่วนของตัวนี่
โอ้โห ชิ้นเบอร์เริ่ม
<laughs> ไม้เซลฟี่ต้องใช้อ้าวมือถือไปอีกเครื่องหนึ่งพี่
โอ้ยังมีเครื่องหนึ่งด้วย
แล้วก็ power bank อีก 2 อัน
โอ้โหสุกจุกเลย
กุญแจบ้าน กุญแจรถ ยังมีอีกด้านนึงครับ ด้านหลังนะครับ
โอ้ยังมีเหลืออีกเหรอพี่โดม
ใช่ครับนี่ iPhone ตัวแรกของผม iPhone 6s เห็นใบแค่นี้เอง้นะครับในส่วนของกระเป๋าของ
โอ ย
Bagsmart นะครับ ช่องใส่ที่ 1 อันที่
อืม
2 ข้างในนี่มีตะข่ายด้วยพี่
โอ้โหช่องแยกเยอะมาก
แล้วก็นี่ 3 4 นะครับนะ
โอ้โห
สวยอยู่นะ แล้วก็นี่
อ่า
5 แล้วก็ซิปข้างหน้าอีกนี่โหเดี๋ยวเมื่อกี้เราใส่นี้จริงๆมีช่องลับอยู่นี่อีกอันหนึ่งพี่
อะ
เมื่อกี้ไม่ได้ใส่
อืม
โอ้โหพี่ เราสามารถที่จะปรับมันได้ด้วยนะตัวสายสะพายตรงเนี้ย
อ่า เหมือนจะคาดอกคาดอะไรได้หมดเลยนะ
ได้หมดครับ ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ใส่ได้นะครับนะ
อ่า
มันเท่นะครับ แล้วดูโลโก้เขาดิ Bagsmart กันน้ำด้วย
โอ้สุดๆเลยอะ
พิกัดต้องไปจัดแล้วแหละ ผมว่ามันของดีอะพี่
ต้องรีบเลย
ไปจัดกัน